โดนยิงตอน ไปปล้นกับตี๋ใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับโดนยิงที่
แช่ไห
ชะหาย รอยแผลเป็นยังอยู่ไหมอยู่
อยู่
ลองเปิดดูได้ไหม
ได้
วันนี้พี่แป๊ะ ได้เดินทางมาที่วัดดำเนินสะดวก อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เพื่อมาพบกับเพื่อนรัก ผู้เป็นตำนาน และยังมีตัวตนอยู่จริงๆ ซึ่งไม่เคยเปิดเผยโฉมหน้าที่ไหนมาก่อน เขาคือพี่ป๋อง ผู้ที่เคยร่วมปล้นกับตี๋ใหญ่ จนถูกยิงทำให้ตำรวจจับได้ ดังที่เคยเล่าแล้วในรายการคุยกับแป๊ะ EP 1
นี่มีโอกาสเดินทางมาที่วัด ดำเนินสะดวกซึ่งเป็นวัดสร้างใหม่โบสถ์ก็ยังสร้างไม่เสร็จเป็นโบสถ์ไม้ไผ่ หลังวัดเป็นดงมะพร้าวที่ผมนั่งเนี่ยร่มรื่นดีนะครับเดินทางมาก็มาพบเพื่อนเก่าเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันข้างในหลายปีแล้วก็เป็นบุคคลที่ แฟนคลับหลายคนอยากจะเห็นหน้าว่า ตัวจริงยังอยู่ จริงไหม ตามที่ผมเคยเล่าในคลิปของตี๋ใหญ่ว่าคนนี้เคยถูกยิงพร้อมกับตี๋ใหญ่และเนี่ยคือ คนจริง ตัวจริงนะครับโดนยิงตอน ไปปล้นกับตี๋ใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับโดนยิงที่
แช่ไห
ชะหาย รอยแผลเป็นยังอยู่ไหมอยู่
อยู่
ลองเปิดดูได้ไหม
ได้
นี่คือรอยลูกปืน ที่เข้าหน้าอกซ้ายใต้ราวนม
ออก
อ
ข้างหลัง
อกด้านหลังเป็นลูกขนาด
38
38ขนาด.38นะครับเนี่ย
โดนพลเมืองดียิง
<laughs> พลทหารนอกราชการ <laughs>
ทหารในนี่ด้วยนะ เกาหลี
เกาหลีลบเกาหลีหลังจากที่โดนยิงตอนนั้นแล้วก็ โดนจับ
หนีกลับไปบ้านแล้วก็เลย เขาอย่างว่ามันหายใจไม่ได้แล้วไงออกมา เลือดออกปากแล้ว แม่เขาก็กลัวตายแล้วส่งโรงพยาบาล ก็เลยมาโรงพยาบาลก็เรียบร้อย
มาเกมที่โรงพยาบาล
เตรียมที่โรงพยาบาล ก็คิดว่าโชคดีนะ ที่ไปโรงพยาบาลอ่ะ ถ้าว่าหนีไปด้วยกันกับตี๋ใหญ่ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ตายด้วย อาจจะไปตายด้วยกันแล้วตอนนี้
แล้วตอนนั้นตี๋ใหญ่หนีไปไหน
ก็ขึ้นไปนนท์ไง
ขึ้นนนทบุรีไปทางเรือ
ไปทางเรือนั่นแหละ ก็ไปรู้สึกว่าไปมีก็พรไปกับพรเพราะว่านี่อยู่คนเดียวเดินในสวนอยู่ เท่ากับแยกกัน
มีพรแล้วมีใครอีกนะไอ้เปิดไปไหม
ไอ้ปื๊ดเลยนึกว่านึกไม่ออกเลยลืมแล้ว
ประชาไม่ได้ไปเหรอประชางามญาติ
ไม่ได้ไป วันนั้นไปกัน4 คน
ใครคนอ่ะนึกออกไหม
มันนานมากลืม จะเป็น ไอ้นึก
อโย
ที่อยู่
นึกพึงลำพันธ์
นึกที่เป็นสารวัตรทหารอยู่
โย
ไอ้นึกโย
โย
ก็นั่นก็พี่นะ
ที่อยู่คลองกำนันนะ
ของกำนันนั่นแหละ มันพอโดนยิงแล้วพวกเนี้ย เราก็ พรเป็นคนลากออกมา ลากมานอกบ้านพอเข้าไปในบ้านสักพักใหญ่ๆอ่ะพลเมืองดีมันทหารเกาหลีที่ว่านะ ข้ามเดินข้ามมาคนละบ้านจากบ้านเจ้าทรัพย์นั่นนะ
สมพรนี่สรุปตอนนี้ก็อยู่มหาชัย
ยังอยู่
ใช่ไหมอยู่มหาชัย
แต่ว่า
สมพรนี่ตัดสินเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีแล้ว ตลอดเหมือนกันนะ
ตลอด ไปบางฝั่งไม่ได้อยู่แดนเดียวกันอยู่แดนเดียวกันไหม
ผมพอมันโดนทีหลัง เพราะว่ามาโดนจับตอนที่อยู่
ตอนที่มาโดนยิงที่พาหุรัดเนี่ยนะ
กรุงเทพ โดนยิงบนรถเมล์นะ
บนรถเมล์ที่พาหุรัด
ที่บ้านนะ
ไปหาแม่ที่หาหน้ากลับมา หรือกำลังจะไปก็ไม่รู้ แต่ว่าไปหาแม่ละงานนั้นนะจำได้
นั่นแหละ โดนยิงอาการสาหัสเหมือนกันนะตอนนี้ยังพูดยัง เหมือน ไปโดนเส้นประสาทเข้าอะ
ก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้าที่จะ มาปล้นกับตี๋ใหญ่อะเคยไปปล้นกับตี๋ใหญ่มาก่อนไหมหรือว่าไม่เคย
ก็
หรือว่ายังไง
2-3 ครั้ง
ต้องทำครั้ง
ที่ราชบุรีไปตอนนั้นก็มีก็
ที่ไหนเล่าได้ไหมแล้ว
ไม่เอาอย่าเล่าเลย <laughs> อย่าเล่าเลย
<laughs> ทำไม
พยายามลืมมันไปแล้ว เพราะเอาแค่ครั้งล่าสุดก็พอแล้วครั้งสุดท้ายนะ ก็ถือว่าเราก็จบ
แต่เรื่องนี้ก็ไม่มีใครอยากคุยอะจริงๆนะไม่อยากคุย
ใช่ เพราะว่าถ้าคุยไปแล้วมันไม่ดีไปเจอเกิดไปเจอเขาเรียกว่าญาติพี่น้องเขามีอยู่
เราก็ไม่อยากคุย ใช่ใช่ที่เขายังมีชีวิตอยู่มีเขาก็จะ
ใช่
ไม่พอใจ
จริงๆไปปล้นมันก็เล็กๆมันไม่ใหญ่หรอกวิ่งริมแม่น้ำเพราะช่วงนั้นก็จริงๆแล้ว ตี๋ใหญ่ก็ยังไม่ค่อยดังนะ
เพิ่งจะเริ่ม
ก็จะเริ่ม ยังไม่ได้เรียกกันตี๋ใหญ่ด้วยซ้ำไป เรียกแต่ชื่อเล่นไว้เจียเจีย <laughs> ที่ว่าตี๋ใหญ่ที่คงมาแบบ
ทีหลังละ
เป็นการเขาเรียกว่าโปรโมทนะมะ จริงๆก็รู้จักนานแล้วล่ะตี๋ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ร่วม
บ้านอยู่ไกลกันไหมไกลกันแค่ไหนหรือว่า
โอ้ถ้าริมคลองก็พอสมควรเหมือนกันนะเพราะเราอยู่คลองใหญ่เขาอยู่ในคลองเล็ก
แต่ว่า เข้าไปหากันได้
เข้าไปหากันได้แต่ไม่เคยเข้าไปหรอก
ไปได้ บ้าน
ไปกลางคืนหนเดียวเลยมั้ง
เขาคลองอะไรนะคลอง
ไปกลางคืนด้วยจำไม่ได้ด้วย
เดี๋ยว
เพราะมารับเข้าไปแวะที่บ้าน เรายังไม่ได้ขึ้นไปรู้จักพ่อแม่เขาเลย ตัวก็ขึ้นไป แล้วก็ลงมา ก่อนจะไปทำงานกันนะเราก็ คงแวะขึ้นไปเอา ของด้วยไปอะไรไปหานะ ก็ไม่ได้สอบถามอะไรนะ คือมัน คบกันก็แบบว่ารู้จักพยักหน้ากันก็ <laughs> โอเคแล้วรู้กันแล้ว ไม่ต้องพูดอะไร คือมีงานก็ออกไป
ก่อนนี้เวลาไปใช้เรือใช่ไหมใช้เรือ
เราจะใช้เรือทางนั้นอ่ะ
เมื่อก่อนไม่มีรถไม่มี
สมัยนั้น ไม่มี
ใช้เรือหมด
เพราะว่าทางที่เข้าบ้านยังไม่เป็นรถเลยตอนนั้นอ่ะเป็นลูกรัง เพราะตอนที่ออกมานั้นยังเป็นลูกรังอยู่นะทางเข้าหลักห้า ยังเพิ่งจะถมเลยโอ้ก็นานโขนะ30 ปีได้แล้ว
สรุปแล้วตัดสินไป เท่าไหร่ตอนที่ตัดสิน
ก็ศาลมันก็ยกประหารเหมือนกันนั่นแหละแต่เสร็จแล้วคือ
ลด
เป็นไม่เคยต้องโทษ
เดี๋ยวตลอด
เดี๋ยวตลอด
จำได้ไหมว่าปีไหนปีพศไหน
ลืมไป
18 17 18
18 18นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เพราะว่ามันก่อนเราอะ
ก่อนปีหนึ่งอ่ะ
ก่อนเรางั้น18นะแล้วเรา19 19ก็ไปของฝั่งปี ไหน20
อยู่ไม่ถึงปีหรอกอยู่ราชบุรีอ่ะ
ก็น่าจะไปปี20
ไม่ถึงปีแล้วก็ตัดสินแล้วก็ส่งเลย
สรุปแล้วติดทั้งหมดกี่ปี
11 ปี 6
เรื่องในคุกเนี่ย เยอะหน่อย
เพราะว่าชีวิตอยู่แต่ ข้างใน
นี่เป็นมือเขย่าไฮโลอีซ้าย ไฮโลในเรือนจำบางขวางเนี่ยนี่เป็นคนเขย่า
เรือเดินของด้วยนะ <laughs> บรรทุกเรือบรรทุก
<laughs> เป็นเรือ เป็นเรือบรรทุกของอีกต่างหากและไฮโลที่เล่นในบางฝั่งเนี่ย10 คนก็10เจ้ามือ ใครไม่เคยเห็นหรอก แต่บางฝั่งเขาเล่นกันแบบนี้ วงหนึ่งมี10 คนก็10ถ้วย10เจ้ามือ
เรือชน
ชนเขย่าคนละที
คนละที
มีพื้น
ต้องวางพื้นกันตลอดบังคับ
วางพื้น บังคับวางพื้นตลอดชอบใจเต็มที่ ทุ่มเทได้ ถ้าไม่ชอบใจต้องแทงพื้นมาคนละ200สมัยนั้นอยู่พื้น200นะ200 บาท
ก็เรียกว่า ถ้วยก็ไม่มีอะไรหรอกใช้ไม้กึ่งฝา
action
แอคชั่นฝาตันโจ เขย่า แต่ก็สนุกดีนะ ลืมญาติเลย ไม่ต้องพึ่งญาติ อยู่10 กว่าปีไม่เคยโทรไม่เคยเรียกญาตินะ
เคย
ไม่เคยเลย
นี่ก็ไม่เคย
หากินด้วยลำแข้งตัวเองจริงๆอ่ะ
อยู่แบบ อยู่แบบ อยู่แบบดีฝ่านักโทษหลายหลายพันละพูดกันง่ายๆอ่ะที่เราอยู่กันนะ
ก็ ให้รู้จักอยู่
รู้จักอยู่
คนที่จะเข้าไปอยู่ต้องรู้จัก
นี่เขาก็ หากินทางการพนันมั่ง บรรทุกของมั่ง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วยากแล้วดูท่า เพราะของเข้าไม่ง่ายแล้วสมัยก่อนของยัง
ผมก็หากินทาง ตะกร้อมั้งเล่นกีฬาเดิมพันตะกร้อ
เออ
ไปเทียแรกไม่ได้อยู่แดนเดียวกันเขาอยู่แดน6ผมอยู่แดน5แดน6นั่นเป็นแดนอันตรายสมัยนั้นนะแดนคนเกย์คนผิดก็จะย้ายแดน6กลัวกันมากย้ายแดน6โอ้โหใครถูกจับย้ายแดน6นี่ถือเหมือนขึ้นขังเดียวอะตอนนั้นขังเดียวยังไม่มี
เอออย่าไม่ดี
นะเดียวไม่มี แล้วพวกผมเนี่ยโชคดี คือผมเข้าไปแข่งตะกร้อแล้วก็ไปเจอกันในนั้น แล้วตอนหลังก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่แดน5แล้วก็ยังโชคดีซ้ำซ้อนอีกถูกจับย้ายมาราชบุรีด้วยกัน ก่อนที่เขาจะ ปฏิวัติ อาทิตย์หรือ2
โอ้โห
อาทิตย์ได้มั้ง
ถ้ามาหลังอย่างนั้นเป็นเรื่องนะ
เป็นเรื่องดิ ยิงตายหลายศพอะเพราะว่ามันทั้งคุกอะที่ปฏิวัติปี28นั้นน่ะ
เออ
โชคดีจริงๆที่ถูกจับย้ายกันนะโทษเหลือตั้ง30 กว่าปีแล้วนะ36 ปี ถูกจับย้ายมาก่อน แต่ไม่งั้นก็ป่านนี้ ไม่มีแล้วแปะป๋อง เดทต้องอยู่กลุ่มไหนกลุ่มนึงแหละ คงจะไม่ ไปเป๊เปิดไอ้ป๋อง <laughs> วิ่งตามข้างตึกนะถ้าเข้ากลุ่มไหนกลุ่มนึง ถ้าไปเข้าผิดเข้ากลุ่มแกนนำเข้าละซวยเลย
แค่เห็นด้วยก็โดนแล้ว
ใช่
ไม่ต้องออกมาเต้นนะ ถ้ามีแนวโน้มก็ โดน
เที่ยวก่อน
แปะออกก่อนออกก่อนสักเดือนนึงมั้ง เพราะว่า ของผมมัน เขาเรียกไม่รอดท้องอภัยไปแล้วไม่รอด ตกค้างในวันลดโทษอยู่สักเดือนหนึ่งอะ แต่ก็โชคดีว่าถ้าออกอภัยก็เผลอๆก็ไม่ได้มานั่งอย่างนี้ เพราะว่า เขามารับตัวแล้ว
ใครมารับอ่ะ
ผู้กองอะไรวะ ช่วงนั้นวสันต์นะป่ะ
ประสานโชคพิชิต
เออมารอหน้าเรือนจำแล้ว ก็พอดี ดีที่ว่านายนี่เขา ในฝ่ายอะ ลูกป่ายุทธอะนะ เออเขาซีกันก็เลยบอก เออ เขาเลยอย่างว่ารอดไปถ้าออกตามกำหนดที่ว่าอภัยโทษก็ คงต้องถ้าไม่ต่อคดีก็อาจจะโดนนั่งยาง <laughs> ช่วงนั้น
ตอนเราออกนี่
เออ
นายก็ ให้หนังสือพิมพ์ คุมหัวออกมาเพราะว่าวันนั้นมันรู้สึกจะ
เออ
กรมไอ อาชญากร เรียกอะไรนะสำนักงานอาชญากรรมแห่งชาติหรืออะไรนั่นแหละอาชญากร คดีใหญ่ๆนะเขาก็จะไปถ่ายเก็บรูปเก็บไว้มั่งไปบางคนก็ไปอายัดตัว
อายัด
ถ้าอายัดไปเฉยๆแล้วส่วนมากจะดำเนินคดีไม่ได้เพราะว่ามันเป็นติดเก็บเป็น10 ปีทั้งนั้นน่ะ
ใช่มันคดีมันหมดอายุฟาร์มกันไปแล้ว
แต่ว่ามันก็เสียเวลาที่เราจะต้องไปจะฝ่าจะคดีจะถอนออกมา ก็เสียเวลากลับบ้านนั่นแหละ ผมก็โชคดีไม่ได้โดนอายัดแต่ว่าก็ออกมาปุ๊บก็ไม่กลับบ้านขึ้นรถไปที่อื่นเลยกลัวตามไปบ้านไงกลัวตำรวจซุ่มตามไปบ้านเพราะตำรวจเต็มหน้าที่หน้าเรือนจำเต็มหมด กองทะเบียนอาชญากรหมดเพราะว่าวันนั้นจะมีคดีใหญ่ๆออกเยอะ คดีเพราะตอนนั้นมันไม่มีคดียาเสพติดมันจะมีแต่พวกคดีเสือคดีปล้นคดีฆ่าคดี
ไม่มี
เล็กนกในก็รู้สึกจะออกอภัยนั้น
อภัยนั้น
แล้วหลังจากที่ออกมาแล้ว
อยู่
มากลับมาอยู่บ้านหรือมาทำอะไร
ออกมากลับมาก็มาอยู่บ้าน
อยู่บ้านที่ดำเนินน่ะ
ที่ดำเนินนี่แหละ ก็มาทำ
ประกอบอาชีพอะไรถ้า
เย็บตุ๊กตา
เย็บตุ๊กตา
เพราะว่าได้อาชีพจากในนั้นมา จำได้ไหมที่กลับมาราชบุรีแล้ว เข้าไปในขังหญิงไปสอนพวก นักโทษหญิงทำไอ้ตุ๊กตาขนสัตว์ พอออกจากราชบุรีพอพ้นออกมาก็มาทำเย็บตุ๊กตาส่ง มาขายที่ร้าน ทีนี้ก็มา เรียกแขกที่ตลาดน้ำ
ทำท่าเรือ
ทำท่าเรือ ในตลาดน้ำพอดีตลาดน้ำช่วงนั้นกำลังเริ่มจะบูมอย่างนั้นอยู่ตลาดยังไม่ค่อยเกิด ทำท่าเรือรับไอ้พวกฝรั่ง
แล้วก็มามีลูกมีเมีย
ชาวต่างชาติ
มีลูกกี่คนเนี่ยตอนนี้
สองคน
2 คนตอนนี้ทำอาชีพอะไรอ่ะทำ
อิสระแล้วตอนนี้ขายน้ำ
ขายน้ำผลไม้
<laughs> ขายน้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร
เอาแบบสบายสบายอ่ะ ไม่ไหวแล้วอายุเยอะแล้ว
แฟนคลับแต่ดำเนินเนี่ยเห็นพี่ป๋องขี่รถผ่านเรียกซื้อน้ำสมุนไพรได้นะครับมีน้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระชาย
ใช่
น้ำเก๊กฮวยน้ำกระท่อม
เก๊กฮวยน้ำขิงน้ำตะไคร้ กระท่อม
น้ำกัญชามีไหม
กัญชายังปลูกไม่ขึ้น
<laughs> แค่เนี้ยครับคือ เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันข้างในมาหลายปีแล้วก็ ออกมาข้างนอกก็ต่างคนต่าง ประกอบอาชีพ นานๆก็เจอกันครั้งหนึ่งเมื่อก่อนเจอบ่อย แต่พักหลังๆนี่ผมไปไหนไม่ค่อยสะดวกก็ ไม่ค่อยได้ออกมาเจอกัน
ก็ตั้งแต่เลิกท่าเรือน้องเก๋แล้วไม่ใช่แล้วก็เข้าบ้านสิงอยู่ทางในบ้านนะ
เข้าบ้านไม่ได้ไปไหนเป็นคำตอบให้แฟนคลับที่อยากรู้ว่า คนที่โดนยิงกับตี๋ใหญ่ เป็นใครก็นี่แหละครับคนนี้แหละที่โดนยิงแล้วงานนั้นตี๋ใหญ่โดนยิงด้วยไหม
โดนสิ
โดนที่ไหนที่
โดนที่ไหล่นั่นแหละ
ไหล่กับไหปลาร้า
โดนตรงไหปลาร้านั่นแหละ แล้วก็ไปนนทบุรีด้วยแล้วไปพาออกที่นู่น แต่รู้ข่าวนะไม่ได้ตามไปด้วยเพราะว่าแยกกันตอนนั้น
ก็มีหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า ตี๋ใหญ่ไม่เคยโดนยิงไม่เคยมีแผล <laughs> ไม่รู้ไปรู้จากไหนไปนอนกับตี๋ใหญ่มาหรือเปล่า <laughs> อยู่ใน
เออ ไอ้บอกว่ายิงไม่เข้าไม่เหลือสิ
<laughs> ไม่เหลือหายปลาหักนะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่ป๋องก็มาขายน้ำผลไม้สมุนไพรแล้วก็ วิ่งขายอยู่แถวดำเนินนี่แหละ ไม่ได้มีอาชีพอะไร
อาชีพหลักก็ตอนนี้ดูพี่ชาย
แล้วก็ทุกวันก็จะต้องเข้ามาที
ที่วัด
่วัดดำเนินเนี่ยมาดูพี่ชายซึ่งบวชเป็นพระอยู่แล้วก็ตอนนี้
ธรรมภาพ
อาพาธอยู่ อาการก็ค่อนข้างหนัก ก็ มาดูแลพี่ชายด้วยวิ่งขายของด้วยนะครับ ใคร อยากจะรู้เรื่องราวอะไรของพี่ป๋องอีกเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยว จะมานั่งคุยใหม่ วันหลังนะครับ เห็นน้ำผลไม้สมุนไพรก็ใช้บริการกันด้วยนะครับตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่
ไม่เป็นไรพออยู่ได้
<laughs> พอเลี้ยงตัวอยู่ได้
เออพออยู่ได้ กดไลค์ให้เยอะๆกันแล้วกัน <laughs> ให้ คลิปเขาดีๆแล้วกันช่วยกันไลค์หน่อย ว่าหารายได้สมทบทุนอะไร สร้างอะไรดี
สร้างบ้านตี๋ใหญ่
<laughs> พระตี๋ใหญ่
<laughs> ตอนนี้ช่องเพิ่งจะเปิดใหม่นะครับ รายได้ก็ยังน้อยนะครับก็ ขอให้สนับสนุนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปคุยกับพี่ป๋องวันนี้ก็รู้เรื่องแล้วนะครับสำหรับแฟนๆที่อยากจะรู้เรื่องราวของพี่ป๋องนะครับก็คงจะมีเรื่องราวของพี่ป๋องให้แฟนๆรู้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ที่มี พวกบอกจะสร้างบ้านตี๋ใหญ่นี่รู้เรื่องไหมไปถึงไหนแล้วหรือว่ายังไม่มี
อย่าไม่รู้อะเพราะว่าไม่ได้ติดตามด้วยก็เลยมันแบบ
ยัง ไม่ มีอะไรคืบหน้า
เออ
น่าจะเป็นไปได้ยาก
เออ
ทุนมันไม่มีนะ
ใช่ใช่มันต้อง ใช้ทุนเยอะ
นอกจากทุนมีแล้วจะต้องมีคนที่เห็นดีเห็นงามกับเราด้วยว่าน่าจะทำมันถึงจะ
ใช่ หน่วยงานราชการต้องเห็นด้วย ถ้าหน่วยงานราชการไม่เห็นด้วยมันก็หมดสิทธิ์เออถ้าเป็น
แต่นี้ว่ามา
<laughs> ทำเป็นศาลเพียงตา <laughs> พอจะได้อยู่